สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวทิชชู่เปียกพกพาสำหรับรองเท้านะครับในแบรนด์ของ เอส จี ยู บี นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของร้าน Soccer Gate Outlet Sport ครับโดยจะมี สอง แบบนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกนำไปใช้กันครับโดยในส่วนแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นซองใหญ่ๆนะครับซึ่งแบบนี้ก็จะใช้กับรองเท้าที่เป็นรองเท้าหนังสังเคราะห์หรือว่าเอาไปใช้กับรองเท้าผ้าใบที่เป็น sneaker หนังสังเคราะห์ครับซึ่งนอกจากจะช่วยทำความสะอาดรองเท้านะครับให้กลับมาดูเหมือนใหม่แล้วเนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์อันนี้ก็ยังช่วยขจัดกลิ่นอับให้กับรองเท้านะครับแล้วก็ขจัดเชื้อโรคต่างๆหรือแบคทีเรียนะครับที่สะสมในรองเท้าทำให้รองเท้าเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยครับโดยตอนที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะขัดรองเท้าไปเรื่อยๆนะครับจากทิชชู่ที่มันเปียกๆนะครับก็ผมก็จะขัดไปจนถึงให้ทิชชู่เปียกเนี่ยมันก็จะแห้งๆไปแล้วก็ขัดรองเท้าไปในตัวเลยครับส่วนข้อแนะนำเพิ่มเติมก็คือใช้สำหรับขัดรองเท้าที่เป็นรองเท้าหนังสังเคราะห์นะครับจะดีกว่านะครับเพราะว่ารองเท้าหนังแท้เนี่ยก็เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ในตัวต่อไปครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาที่อยู่ในเซตเดียวกันนะครับนั่นก็คือทิชชู่เปียกสำหรับเครื่องหนังครับโดยตัวนี้ก็จะมีขนาดซองที่เล็กกว่านะครับซึ่งในเซตกล่องหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสิบซองครับโดยวิธีการใช้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับทิชชู่เปียกแบบแรกครับแต่อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับวัสดุที่เป็นเครื่องหนังซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหนังรองเท้าหนังซึ่งคุณสมบัติเนี่ยก็จะช่วยบำรุงดูแลรักษารองเท้าหนังหรือเครื่องหนังของเรานะครับให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานและทำให้รองเท้าของเราเนี่ยยังดูใหม่อยู่เสมอพร้อมใช้งานครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ทั้งเซตนี้นะครับมาใช้บ้างเนี่ยผมก็แปะลิงก์พิกัดไว้ในรายละเอียดด้านล่างแล้วก็ top comment ไว้เรียบร้อยแล้วครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย